ดาวย้ายหลัง แปด เมษายน ปี หกห้า หมอลักษณ์ย้ำ สามราศีจากนี้มีเกณฑ์มั่นคง หากคุณเคยจมอยู่กับทุกข์นาน หลังวันที่ แปด นี้จะมีเกณฑ์ลืมตาอ้าปากได้อย่างแน่นอน หมอลักษณ์ฟันธง ลัคนาราศีมีนที่ผ่านมาดาวราหูอยู่ปีครึ่ง จึงมีหลายเรื่องของราศีมีนหลายอย่างที่ครึ่งครึ่งกลางกลาง แต่หลังจาก แปด เมษายน กำลังบารมีจะมีมากมาย ใครที่รวยสบายต้องระวัง แต่ใครที่ลำบากจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ จะมีในสิ่งที่ไม่เคยมี แต่ไม่ใช่เงิน เพราะเงินมันร้อน ต้องเปลี่ยนผันไปเป็นอย่างอื่น เป็นทรัพย์สินจะดี มีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนชาวต่างชาติหรือเพื่อนใหม่ที่ไม่เคยได้เจอ ราหูเข้ามาทำให้ได้เงิน หมุนเงินได้ จงทำโอกาสให้เกิดขึ้นจริง มาถึงลัคนาราศีกรกฎ ปรับเปลี่ยน ปรับตัวเก่ง ราหูย้ายครั้งกัมมะ มีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายงาน งานเกี่ยวกับต่างประเทศ เรื่องดีจะพลิกฟื้น แต่ต้องระวังช่วงที่พระราหูเข้าราศีเมษ โหราศาสตร์กล่าวว่า คนเกิดราศีกรกฎ อย่าผลีผลาม ต้องรอดูจังหวะ รอดูท่าที ไปจนถึง แปด เมษายน เป้าหมาย ความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์จะเข้ามา โอกาสเป็นของคุณจากที่คุณไม่เคยสำเร็จ หลัง สามสิบ มีนาคมก็ดี แต่อย่าเพิ่งดีใจ รอวันที่ แปด ก่อน คนที่เคยป่วยเรื้อรัง หรือหาสาเหตุไม่ได้ จากวันนี้ไป ต้องลุยจึงจะสำเร็จ การแต่งงาน การมีคู่ ให้ดูไปถึงครอบครัวให้ลึก อย่าให้ตัณหารุมเร้า หาโอกาสไหว้พระ สักการะตามที่ศรัทธาจะดีมาก มาถึงลัคนาราศีเมถุน ที่ผ่านมาดาวโคจรเข้าสู่ตำแหน่งวินาศ ลืมตาอ้าปากไม่ขึ้นเกือบสองปี เพราะมันเข้าสู่ความเสื่อม และจากวันที่ สามสิบ มีนาคม จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น จะมีตำแหน่งเทวีโชคหนทางเปิดเลย จากที่เคยขายไม่ได้ก็จะขายได้ ที่เคยเจอทางตันก็จะมีทางออก จะมีโชคลาภสมปรารถนา คุณจะเริ่มมีความหวัง มีกำลังใจ คิดอะไรออก มองยาวๆ หลังวันที่ แปด เมษายน ดาวพฤหัสดี ดาวใหญ่จะย้าย แปลว่างานจะมั่นคง เจอแล้วคุณต้องรีบเปลี่ยน เริ่มต้นใหม่ เลิกป่วยใจ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยความหวัง และกำลังใจด้วยการลงมือทำ อย่าประมาทและให้ลงมือทำ อย่างไร หมอลักษณ์เปิดเผยว่า ทุกราศีต้องมีกำลังใจและไม่ท้อ ให้รีบลงมือทำ เพราะชะตาฟ้าเปิดให้คุณแล้ว และวันนี้เรามาเช็คดวงหลังสงกรานต์กับหมอลักษณ์ หลังดาวพฤหัสย้าย ราศีพลิกรวย ราศีไหนต้องระวังกันค่ะ หมอลักษณ์ราชสีห์เช็คดวงหลังสงกรานต์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ดาวพฤหัสย้าย ในทางโหราศาสตร์มีการคำนวณการโคจรของดวงดาว ตามคัมภีร์สุริยาตแบบโบราณ โลกและดวงดาวโคจร ทำให้เกิดฤดูกาลสามฤดู สี่ฤดูของฝรั่ง ร้อนฝนหนาวใบไม้ผลิ ฤดูต่างๆมีผลต่อการประกอบกิจของคน คัมภีร์สุริยาตจะดูว่าดาวดวงใดโคจรเข้า ย้ายจากราศีไหนไปราศีไหน เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาดาวราหูย้ายจากราศีพฤษภไปราศีเมษ วันที่ แปด เมษายน ดาวพฤหัสย้ายจากราศีกุมสู่ราศีมีน ทุกอย่างมีดีมีเสีย แต่ไม่ได้พูดแทงกัก จะเอาเรื่องอะไรต้องเอาเป็นเรื่องๆ ดาวพฤหัสย้ายส่งผลต่อราศีไหนบ้าง ดาวพฤหัสย้าย ดาวทุกดวงย้ายส่งผลต่อทุกราศี แต่ต่างกันเรื่องงาน เรื่องครอบครัว ความรัก และเรื่องการเงิน แล้วดาวพฤหัสมาย้ายวันศุกร์มาเกี่ยวข้องกับสงกรานต์ด้วยไหม สงกรานต์เป็นเรื่องของประเพณีที่พูดถึง มันก็เกี่ยวกับดาว การย้ายเป็นจุดกำหนดของปีใหม่ไทยในองศาคเนย์ เช่นพม่า ลาวก็ถือตามเรานี่แหละ ว่าเป็นปีใหม่ไทย ช่วงปีใหม่ไทยถือว่าดวงเปลี่ยนด้วยหรือไม่ การเปลี่ยนปี เช่นปีใหม่สากล หนึ่ง มกราคม ปีใหม่สงกรานต์ ซึ่งปีนี้วันที่ สิบสี่ คือวันมหาสงกรานต์ แต่ทางดวงต้องดูดาว ว่าในขณะเป็นวันปีใหม่สากล หนึ่ง มกราคม ปีใหม่ไทย สิบสี่ เมษายน มันมีดาวทำมุมอะไรยังไง มันมีดาวปรากฏก่อนและหลังการเปลี่ยนแปลงของวันดังกล่าว มีดาวอะไรย้ายหรือเปล่า ซึ่งมันมีดาวย้ายไง ราหูก่อน สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา พอถึงวันที่ แปด เมษายน ดาวพฤหัสย้าย การยกย้ายของดาวทั้งคู่ในครั้งนี้ อยู่ในมุมที่ดี เป็นตำแหน่งที่ดี คนส่วนใหญ่รู้แล้วว่าอยู่ราศีไหน เมษคือดวงเมืองกับดวงโลก เป็นดวงเดียวกัน คนเกิดลัคนาราศีเมษก็มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี พอหลัง สามสิบ มีนาคมเป็นต้นมาจนถึง แปด เมษายน ก็จะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เดิมจะมีการเปลี่ยนใหม่สักที เดือนพฤษภาคมจะมีข่าวการเลือกตั้งใหญ่ ต้องมีอะไรที่เป็นปรากฏการณ์อย่างแน่นอน การเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน เพราะราหูเข้าทับดวงชะตาเมือง จากนี้เป็นต้นไป ราหูที่ยกเข้าราศีเมษ ใครที่เด่นหิวแสงเดี๋ยวก็เสร็จหมด เรียบร้อย ใครหิวแสง ใครซ่า ใครต้องการสร้างเรตติ้ง เดี๋ยวเสร็จ อยู่เงียบๆ เฉยๆ ไหลโอโรยไปเงียบๆดีแล้ว ราศีเมษจะมีการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างที่ดีต้องเกิดจากเหตุปัจจัย นั่นคือพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน ราศีเมษเด่นเรื่องงานชีวิตที่ต้องเรื่องขององค์รวมๆ อย่าลืม ราหูมาทับชะตา เรือนชะตากำเนิด ดาวเสาร์อยู่ในเรือนกัมมะ เป็นปัสสาวะ ซึ่งแปลว่าสัตว์สี่เท้า ซึ่งมีสามราศี นั่นคือเมษ พฤษภ และสิงห์ แต่อย่าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเหมือนแม่เขา ขึ้นอยู่กับคนที่ดูอยู่ เอากำลังไปส่งผลในการกล้า ที่จะลุกขึ้นมาจากการป่วยใจ แล้วเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนงานที่ไม่ดี เปลี่ยนคู่ที่ไม่ได้ความ เริ่มต้นใหม่ สองปีกว่าป่วยใจเหลือเกิน เหนื่อยลุกขึ้นมา ดาวเคลื่อนเดือนย้ายแล้ว ลุยเลยสิ อย่ากลัว ถ้าคิดว่าไปไม่รอด ก็อยู่ไปเถอะ ถ้าถามว่าอาจารย์ผมทำงานสุดกำลังสุดชีวิต เจ้านายไม่เห็นความสำคัญ เปลี่ยนเลยครับ ถ้าคนใจแบบนี้มันได้อยู่อาจไปทำเองเลย คนเกิดราศีเมษ คือราศีก่อร่างตั้งหลัก เริ่มต้นดีที่สุดเวลานี้ ทางเริ่มต้นในลูกน้อง และทำธุรกิจเอง เรื่องด้อยก็คือมีเรื่องต่างๆเข้ามามากมาย ให้คัดกรอง เพราะจะมีเรื่องไม่ดีเข้ามาด้วย ส่วนทางด้านพื้นชะตาของพฤษภดวงชะตาพ้นพงหนาวพ้นเงามืดราหู ดาวพฤหัสโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะแสดงว่าจากนี้เป็นต้นไป คนเกิดราศีพฤษภจะมีแต่ความเจิดจรัสที่ผ่านมาไม่เคยงอมืองอเท้าแต่ยังได้ไม่ดี ไม่ประสบความสำเร็จทำอะไรติดขัดมาตลอดชีวิตแต่จากนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่สามสิบมีนาคม จนมาถึงวันที่แปดเมษายนหลังสงกรานต์นี้พลิกฟื้นฟันธง ที่ผ่านมาถูกราหูทับบ้าง ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในมุมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่จากนี้เป็นต้นไป จะมีมุมที่ว่าคนบางคนทำบุญยังไม่เกิดผล แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปหนึ่งปี บุญที่เคยทำคุณความดีที่เคยมี จะส่งผลอย่างมากับคนเกิดพฤษภ แบบบูรณาการรอบด้าน ไม่ได้พูดถึงคนงอมืองอเท้านะครับคนพวกนี้ไม่เกี่ยว ไม่ต้องมาดูเลยเป็นคนละเรื่องกัน แต่อย่างทำมาตลอดยังไม่ได้ดีจะดีเมื่อไหร่นี่แหละ สามสิบมีนาคมที่ผ่านราหูพ้นไปเกื้อกูลอยู่ข้างหลัง หลังแปดเมษายนดาวพฤหัสบดี อยู่ในเรือนลาภะเป็นลาภเกื้อกูลอุดหนุน จากนี้ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นความสำเร็จทำอะไรก็จะดีขึ้นฟันธง ส่วนเรื่องด้อยคืออาจถูกแทงข้างหลังจากคนใกล้ตัว มาถึงราศีมิถุน ราศีนี้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดมาหลายปี ถูกราหูทับเมื่อสามปีที่แล้วอาจต้องเลิกกับแฟนซ่อมบ้านซ่อมรถถูกโกงมีปัญหามิถุนย่ำแย่พ่อแม่ป่วย มีแต่เรื่องเครียดเครียด พอหลังจากนี้ไปราหูโคจรเป็นลาภะ หลังวันที่แปดเมษาไป พฤหัสบดีโคจรอยู่ในมุมกัมมะ มันเป็นจุดที่ดีที่จะประสบความสำเร็จ เป็นจุดที่ดีที่จะรุ่งโรจน์ชาวราศีมิถุนในเวลานี้ถ้าทำงานอยู่ก็จะมีการขยายตัวเริ่มต้นก็ดีทุกอย่างเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆ สิ่งที่ด้อยคือละเลิกความฝันเพ้อเจ้อเลิกได้แล้วอยู่กับความจริงหาข้อมูลลงมือปฏิบัติให้จริงจัง พฤษภกับมิถุนไม่ได้แตก ต่างรากพื้นฐานแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนเกิดพฤษภมุทะลุดุดันกล้าได้กล้าเสียจริงจัง เช่นท่านเฉลิมอยู่บำรุงคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พวกนี้พฤษภหมดแต่มิถุนชอบหล่อแหละตามน้ำโลเลเพราะเป็นธาตุลม พฤษภเป็นธาตุดิน ฐานต่างกัน ดีจึงต่างกัน คนเกิดพฤษภจึงมุ่งมั่น มิถุนอารมณ์แปรปรวน เรื่อยๆ มาตามลม มึงฮากูเฮก็ต้องตั้งใจให้มากขึ้น ถ้าดีต้องเกิดจากอะไรที่ดีมาก่อน ต้องมีอะไรที่ทำมาก่อนแล้ว มาถึงราศีกรกฎ ราศีนี้พูดได้ว่า รุ่งโรจน์ไม่ต้องกลัว เป็นราศีทวาร จากนี้ไปเป็นเวลาเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นรุ่งโรจน์ เจริญก้าวหน้า มีจุดเปลี่ยน กรกฎเป็นหนึ่งสี่จตุราศี หรือราศีแม่ธาตุ ดูดวงมาสามสิบปี คนที่จะยิ่งใหญ่ในแผ่นดินได้ รุ่งโรจน์ได้ มักเกิดราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีตุล และราศีมังกร กรกฎคือหนึ่งในราศีของผู้ยิ่งใหญ่ที่จะประสบความสำเร็จ คนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎจะรุ่งโรจน์ก้าวหน้า ขยายตัวอย่างสูง หลังวันที่ แปด เมษายน ดาวพฤหัสบดี โคจรเข้าสู่เรือนสุภะ หมายความว่า ขอให้ราศีกรกฎตั้งเป้า ที่ผ่านมาอะไรเข้ามาก็เปลี่ยนใหม่ ยุทธศาสตร์มีเชิงรับและเชิงรุก หลังจากวันที่ แปด เป็นต้นไป คนเกิดลัคนาราศีกรกฎ หากตั้งเป้ายุทธศาสตร์เชิงรุก ว่าต้องทำอะไรจะสำเร็จ ฟันธง ส่วนด้อย ถ้าเป็นโสด อย่ามีครอบครัว ถ้ามีหุ้นส่วนต้องระมัดระวัง มาถึงราศีสิงห์ ราศีนี้มีเรื่องที่ไม่ดีที่ต้องระวัง ข้อแรกเลย อย่าหุนหันพลันแล่น ในการคิดในการตัดสินใจ เรื่องสำคัญ เพราะมันมีดวงดาวหนึ่ง โคจรอยู่ในมุมมรณะกับดวงชะตา ตั้งแต่ แปด เมษายน คือดาวพฤหัสบดี มันจะทำให้หนึ่ง ตอนนี้ต้องไปตรวจร่างกาย เป็นอะไรจะได้เจอ จะได้รักษาได้อย่างฉับพลัน ต้องระวังการคิดการตัดสินใจ ในระหว่างนี้ จะมีปัญหา ใครที่มีลูกมีหลานจะปวดหัวมาก เพราะดาวอุตตจรเป็นมรณะ จะเป็นอย่างนี้ไปหนึ่งปี จากนี้ถ้าร่วงรู้ล่วงหน้าก็ให้ระวัง ตั้งสติ ถ้าป่วยก็ไปหาหมอ รักษาได้ แต่สิงห์ก็มีเรื่องดี คือราหูจรเข้าเรือนสุภะ ชาวราศีสิงห์คิดทำอะไรด้วยความตั้งใจมุ่งมั่น ทุ่มเท ศึกษาโดยรอบ ลุยสำเร็จ มีมุมที่จะสำเร็จจากสิ่งที่ไม่เคยมี ไม่เคยเป็น ไม่เคยเกิดรอคอยความหวัง ว่าจะประสบความสำเร็จ นี่คือเรื่องดีรู้รอบรู้จริงแล้วลุย จะสำเร็จมาก มาถึงราศีกันค่ะ ตั้งแต่ แปด เมษายนไปจากนี้จะดีมาก รุ่งโรจน์ ประสบความสำเร็จ ศัตรูอุปสรรคจะแพ้ภัย กลายเป็นศัตรูกับราศีกัน ศัตรูก็จะแพ้ภัยตัวเองไปเอง ข้อเสียคือมิถุนกับกันเป็นพวกโลเล ไม่มีความมุ่งมั่น คนเกิดราศีกัน บุญที่ทำมาตั้งแต่อดีตชาติ จะส่งผลจากนี้หนึ่งปี ไม่มีคู่ก็จะเจอคู่ ต้องได้เจอใครสักคนสำหรับคนโสดในปีนี้ มาถึงราศีตุลค่ะ ราศีตุลนั้นมองในมุมดีคือดีมาก ในมุมร้ายก็มี มุมดีคือจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ รุ่งโรจน์ราหูส่องแสง สปอตไลท์จะส่งมาที่ชาวราศีตุล โอกาสช่องทางอะไรมากมาย แต่ข้อเสียคือจะมีเรื่องมีภัย พวกเทาๆดำๆจะเข้ามาหาเรื่องเรื่อยๆ ต้องศึกษาหลายด้าน คาบลูกคาบดอกอะไรหรือเปล่า แต่ข้อดีคือหนึ่ง จะมีสิ่งให้บุกเบิกเริ่มต้น เรียนรู้พัฒนาสิ่งใหม่ๆ มีอะไรเกิดทางใหม่ๆ ต้องไปเปิดใหม่ที่ไม่เคยเปิด มีในสิ่งที่ไม่มี มาถึงราศีพิจิก ราศีนี้จะมีอุปสรรค ปัญหาจากบริวาร คนรอบตัวเยอะ ข้อดีคือจะมีเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้น สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับคนใหม่ๆ แต่เรื่องเดิมๆที่มีมาคนเดิมๆ ที่รู้จักจะนำมาซึ่งปัญหา นี่คือพิจิก เด่นเรื่องเงิน มีโอกาสมั่นคงเจริญก้าวหน้า มีช่องทางในการประกอบ หรือได้เงินได้ทองง่ายกว่าที่ผ่านมา แต่บริวารลูกน้อง บุตร คนรู้จักเก่าก่อน จะสร้างปัญหา คนใกล้ตัวก็ไปจัดการบริหารปัญหาชีวิต เรื่องไข่เรื่องมัน อย่างปัญหาครอบครัวจะแก้อย่างไร ต้องแก้เรื่องของใครของมัน อาจารย์บอกว่าปีนี้ ทุกราศีส่วนใหญ่ดีหมด แต่ในราศีของแต่ละบุคคล จะมีเรื่องด้อย ต่อให้โคตรดียังไงก็มีเรื่องด้อยอยู่บ้าง หรือด้อยมากก็จะมีเด่น บุญกรรมไม่เท่ากัน สิ่งที่ทำใหม่ก็ไม่เท่ากันด้วย แม้จะราศีเดียวกัน มาถึงราศีธนู ธนูนั้นต้องลุยสุดตัวสู้สุดใจ จากนี้ไปสองปีรวยฟันธง สองมีเกณฑ์ ใครที่ติดเกาะในฐานะเกิดโควิด จะได้กลับบ้านเกิดเมืองนอน เปลี่ยนย้ายสถานที่ไปอยู่ในที่ความสุขของตน คนที่อยู่ต่างประเทศไม่ได้กลับ เพราะโควิด เดี๋ยวจะได้กลับแล้ว ไม่มีบ้านก็จะมีบ้าน หรือมีบ้านแล้วจะใหญ่ขึ้น บ้านใหม่อยากขายก็ขายได้ อยากซื้อก็ซื้อได้ จะเด่นเรื่องนี้ คนเกิดธนู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีด้อย มาถึงราศีมังกร ในเวลานี้เรื่องดีคือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแบบยกเครื่องทั้งชีวิต ซ่อมร่างทั้งตัว ตั้งแต่กระดูก ฟัน โน่นนี่นั่น บริวารลูกน้องไม่ดีเอาออกเริ่มต้นใหม่ บ้านไม่ดีบ้านใหม่ชีวิตถึงจุดเปลี่ยน เหมือนลอกคราบ เด่นการเปลี่ยนแปลงแล้วดี ถ้าไม่เปลี่ยนก็ตายคาเคียง ที่แย่คือ แย่จากสภาพเดิมๆ ต้องกล้าเปลี่ยน สมมติคนคนหนึ่งเป็นหัวหน้าพรรคหนึ่งใหญ่ด้วยอำนาจ แต่ลูกน้องบริวารเฮ่หมด ต้องรีบยุบกรมนี้แล้วทำไม จะไปอยู่กับพวกนี้ไปค้ำประกันมันทำไม ต้องกล้าตัดเล็บไหนนิ้วไหนไม่ดีตัดทันที อย่าไปคุ้มครอง ผิดคือผิด ถูกคือถูก คนมังกรต้องเลือกให้ชัดเจน ไม่ดีก็ต้องตัดไป ต้องเด็ดขาด มาถึงราศีกุม ชีวิตพลิกฟื้น รุ่งโรจน์มาก รวย มีช่องทางใหม่ มีโชคลาภ ทั้งการงานและโชคมีหมด กุมโคตรดี ส่วนด้อยคือไม่รู้ว่าตัวเองดี เพราะ สองสาม ปีที่ผ่านมา ดวงโคตรแย่เลย หนึ่ง ดาวประจำตัว อยู่ในมุมคู่ศัตรู เสียงาน ตกงาน มีปัญหา ป่วย เจ็บ เบื่อเซ็ง หงอยเหงา จากนี้พลิกดีแล้วคุณต้องรีบฟื้นตัวฟื้นใจ แล้วจะดีเอง จะมีช่องทาง นำมาสู่การซื้อการขาย ในช่วงสงกรานต์จะมีโอกาสโชคลาภ มีเงินมีทองชัดเจน ยิ่งไปไหว้พระทำบุญทำทาน ยิ่งดี มาถึงราศีมีน หนึ่ง ถ้าอายุเกิน หกสิบห้า ปีขึ้นไป มีการป่วย เจ็บจากตายฉับพลัน ไม่ทรมาน คนราศีมีนเกณฑ์เรื่องร้าย ต้องไปตรวจร่างกาย มีอะไรค่อยๆรักษาไป จะได้หมอดี ส่วนเรื่องชีวิตจะลงล็อก มีการเริ่มต้น อะไรที่เคยพลิกล็อก ไม่ลงล็อก หลังจากนี้จะลงล็อกเอง จากนี้เป็นต้นไป เช่น งานก็เหมือนได้ไม่ได้ จากนี้ลงตัว เด่นคือความเป็นตัวของตัวเอง ค้นพบตัวเอง เจอตัวเอง เริ่มต้นอะไร มีนเป็นคนว่าอะไรว่าตามกัน เขาสามารถทำลักษณะปณีประนอมยอมความ กลมกลืน แล้วได้โอกาสที่ดีที่เคยผ่านไป